สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอแท้แกะเครื่องของ iPhone สิบเอ็ด นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ อันนี้ติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ทีนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไป หน้าจอมีทูโทนนะคะ ทูโทนใช้งานได้นะคะ ทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ทัดได้นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยนะคะ สามารถดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ